ตัวนี้จะแก่แล้วไม่เหมาะที่จะนำไปชำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็อยู่ในระยะช่วงที่พอดีนะครับ ประมาณนี้เขาจะหักเป็นท่อนเป็นท่อนเลยนะครับ ให้เขาดูดเข้าไปในลำต้นเขาเนี่ยประมาณ 30 นาทีครับ เราจะครอบเพื่อลดการคายน้ำเพื่อให้เขาแตกรากเร็ว กิ่งไผ่เนี่ยลง ดินที่เราใส่ลงไปเนี่ย ก็ประมาณ 2 เดือนนะครับ คือรากเขาเต็มถุง นั่นคือพร้อมปลูก
สวัสดีครับ ผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้สำหรับวันนี้นะครับจะพาไปดูวิธีการชำกิ่งไผ่กิมซุง เทคนิคจากพี่นิติ รายละเอียดต่างๆ และขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมนิติดวงวันทองครับ ครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการชำกิ่งไผ่กิมซุง ให้งอกเร็วและออกรากเยอะนะครับ
วัสดุและอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะต้องเตรียมมีอะไรบ้างครับพี่
สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือกิ่งไผ่นะครับ แล้วก็มีดิน สำหรับเพาะต้นไม้ มีน้ำเปล่า ก็ประมาณ 5 ลิตรนะครับ แล้วก็มีถุงเพาะ ตัวหนึ่ง อันนี้ถุงไว้ครอบส่วนปลายของไผ่นะครับ แล้วก็มีหนังยางด้วย
ถุงใช้เบอร์ไหนครับพี่
ถุงตัวนี้เราใช้เบอร์ 3x5 ครับ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับ
ที่เราใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงครับ คือมีอยู่แล้ว คือเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ตัวนี้ สำหรับการเลือกเนี่ยครับ เราจะมาดูไผ่ ว่าแก่หรือไม่แก่ เราดูจาก ผิวของลำต้นนี่เป็นสำคัญนะครับ ตัวนี้จะแก่แล้วไม่เหมาะที่จะนำไปชำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็อยู่ในระยะช่วงที่พอดีนะครับ เราก็หากิ่งจากลำนี้ครับลำไผ่ลำนี้มีส่วนนี้นะครับเนี่ย ครับ ประมาณนี้ครับตัวนี้ ถ้าแก่เกินไปเนี่ยเขาจะออกรากค่อนข้างจะยาก แต่ถ้าอ่อนเกินไป อย่างกิ่งนี้ ถ้าเกิดเราเอาไปชำเนี่ย ตัวนี้ยังใบยังไม่โผล่ครับ ถ้าเกิดเราไปชำเขาจะหักตรงข้อตาครับ ประมาณนี้เขาจะหักเป็นท่อนเป็นท่อนเลยนะครับ เมื่อเราได้กิ่งไผ่มาแล้ว ทีนี้เราก็มาเริ่มขั้นตอนในการทำเลยนะครับหนึ่งเรามีน้ำแล้ว ตอนนี้เราจะเติมน้ำตาลลงไป น้ำนี่ประมาณ 5 ลิตรนะครับ เราเติมน้ำตาลลงไปประมาณ100 กรัมหรือประมาณขีดหนึ่งครับ หลังจากเติมน้ำตาลแล้วเราก็กวนน้ำตาลให้ละลายก่อนนะครับ ที่เราต้องใช้น้ำตาลเนี่ยเราเอามาแช่กิ่งไผ่นะครับให้เขาดูดเข้าไปในลำต้นเขาเนี่ยเพื่อเป็นอาหารนะครับสะสมอาหารเราละลายดีแล้วเราก็จะนำไผ่ที่เราเตรียมมาเนี่ยครับกิ่งไผ่ที่เราเตรียมมาเนี่ย ลงไปแช่ ระยะเวลาในการแช่นี้ก็ประมาณ30นาทีครับ เมื่อเราแช่ครบ30นาทีแล้วนะครับคือตัวนี้เราจะใช้ถุงพลาสติกที่เราเตรียมมานะครับถุง 3x5 เนี่ย ครอบในส่วนปลายที่เป็นแผลรอยตัดนะครับครอบแล้วก็ใช้หนังยาง รัด อีกทีหนึ่งนะครับ
อันนี้ทำไมเราถึงครอบครับพี่
คือการครอบส่วนปลายที่เป็นรอยตัดเราจะครอบเพื่อลดการคายน้ำแล้วก็2เนี่ยเป็นการเร่งการแตกยอดใหม่ ได้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้ คือให้เขาแตกรากเร็ว หลังจากเราครอบเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็คือการเอาลงถุงเพาะ ลงถุงเพาะเนี่ย ดินก็เป็นดินปลูกหรือดินธรรมดานี่ก็ได้ครับผสม ใบไม้นิดหน่อยเราใส่ดินเตรียมที่จะเอากิ่งไผ่เนี่ยลงดินที่เราใส่ลงไปเนี่ยให้เราใส่ประมาณ1 ใน 3 ส่วนของถุงนะครับ ยังไม่ต้องใส่เต็มครับคือเราต้องเอาตัวไผ่ลงไปก่อน แล้วทีนี้เราค่อยเอาให้เต็มนะครับ ยัดให้แน่นๆหน่อยนิดนึงครับผมเพราะว่า น้ำหนักเขาจะอยู่ส่วนบนเยอะ เดี๋ยวเขาจะล้มหรือเอียงนะครับ แล้วก็กระแทก คือหลังจากที่เรา ชำใส่ถุงชำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะเก็บไว้ในเรือนเพาะชำนะครับคืออย่างน้อยเราก็ต้องพรางแสงประมาณ 50% แล้วก็ให้น้ำเราแค่ให้น้ำวันละครั้งพอครับตัวนี้
สำหรับระยะเวลาในการงอกรากนานไหมครับ
รากเนี่ยเขาจะเริ่มงอกไปเรื่อยๆนะครับส่วนระยะเวลาที่เหมาะสมกับการนำไปปลูกเลยเนี่ยก็ประมาณ2 เดือนนะครับคือรากเขาเต็มถุงนั่นคือพร้อมปลูก ครับสำหรับเทคนิคนี้นี่ คือเขาจะงอกรากเร็วแล้วก็เยอะมากนะครับตัวนี้ลองเอาไปทดสอบทำดูนะครับ
ได้ผลแน่นอน
ได้ผลครับตัวนี้ได้ผลแน่นอน
ครับก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่นิติมากๆครับ
ครับผมสวัสดีครับ